โอ้ย ฝนก็ตก เอ้ย นี่บ้านครูไหม บ้านครูนี่ อ่านแกแล้ว ครูกีตาร์สุดยอดของประเทศไทยอยู่นี่ก็ว่า ไม่ได้ เราอยากเป็นนักดนตรี มาหาครู ครูครับ ครูเอก ครูเอก ไปนั่งเล่น โอ้ นี่แหละคนที่เราตามหา เวลาว่างมันไม่ปล่อย นี่แหละ อาจารย์ เดี๋ยวว่าเราข้ามน้ำข้ามเลมา สุดยอดเลยแต่นู้น โอ้ย โอ้ย สุดยอดนะ เราต้องเป็นลูกศิษย์เขาให้ได้ โอ้เลยนะ โอ้ย ฝีมือมันนี่ โอ้เลยเนาะ เอ้า สวัสดีครับครู โอ้ย ครู
หวัดดี หวัดดี
นี่ครูเอกไหมครับ
ครูเอกครับ
ครูเอก แต่ว่ามือกีตาร์ระดับประเทศ
ใช่
ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์สักคนครับ
ได้
ถึงนิ้วนี่
มาตรงนี้ไปนี้เลยครับ
ซื้อตะเกียว ตะเกียว ตะเกียวได้ปะเนี่ยครับ ตะเกียววิด้าน
ใช่
โอ้ย โอ้ย ย่า ผมอยากเป็นแบบนี้ครับ อยากเรียน นักเรียน เรียนมาเลย
ได้ ได้ ได้
เรียน โอ้ย ขึ้นไปตั้งตัวโน้นเลย
ใช่ครับ
โอ้ย
มีปืนตั้งกันบ้างไหมอ่ะ
ไม่เลยนี่ครับ โอ้
ปืนตั้งต้องมีเพลงวานิพก
วานิพกเลย
ต้องหัดโซโล่เพลงวานิพก
เอ้ย ผมแก่อยู่ 3 ปี แต่ผมแกะไม่ได้ไป
นี่ ไปเรียนหมอไหนมา
ภาคเหนือนู่น
ภาคเหนือนู่น
มันเนี่ย
โอ้ย
อยู่บนเขา ครูเขาสอนเพลงนี้ก็แกะไม่ได้ ก็ว่าต้องมาหาครูทางภาคใต้
ใช่ นี่
โอ้ย อยากต้องเรียนเพลงนี้ครับ โอ้ย อร่อย อยากฟังเสียงโซโล่อันเร้าใจ
อันดับแรกต้องโซโล่ก่อน
โซโล่ใช่ไหม
ต้องโซโล่ให้ได้ ถ้าโซโล่ได้ ถือว่าผ่าน จะรับเข้ามาเป็นลูกศิษย์ทันทีเลย
โอ้ย
โซโล่ตามครูนะ
ครับ เดี๋ยวผมแลนิ้ว ผมแลนิ้ว ผมแลนิ้ว ต้องแลนิ้ว โอ้ย สุดยอดเลยครู ยอ นิ้วต้องเรียงนะ นิ้วต้องเรียง โอ้ย สุดยอด โอ้ย ยาครู โอ้ยยา มันร้าวลึก มันบาดหัวใจครู โอ้ยยา โอ้ยยาครู โอ้ยยา ตำรวจ โอ้ย โอ้ยยา อร่อย
ทำได้ไหมครับ
ผมต้องฝึกนานไหมครูนี่
ต้องฝึก ต้องฝึก
จริงครับครู
ใช้เวลาไม่นาน
อย่า จริงครับครู
ใช่
คอร์ดอะไรมาครับ
D minor D minor
นี่ไหมครับ อันนี้เหรอ
ถูกต้อง ถูกต้อง
โน้ตตัวอะไรครับ
โด ซอล ฟา มี เร ฟา
อ๋อ โด ซอล ฟา มี เร ฟา
ใช่ ต้องแบบนั้น
เลยครู
ต้องแบบนั้น ต้องแบบนั้น
ไอ้ยา
วานิพก วานิพก
นี่แหละ
เอาๆ
พาไปเล่นโชว์สาว
เอา จะหายจากว่า เอา เอา เฮ้ย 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 แบบนั้นแหละ เฮ้ย
ไอ้ยาครู ไอ้ยา ครูเก่งครูเนี่ย
ไอ้ยาครู เฮ้ย เห็นไหม
เห็นไหม ขอบคุณครูมากเลย
ขอบคุณ ขอบคุณ ไอ้ยา นี่เห็นไหม เราตัวโน้ตมันต้องได้ ต้องเป๊ะ
ได้ใช่ไหมครู โอ้ โอ้ย โอ้ย มาเลยครู อย่าผมก็เป็นลูกศิษย์นะครูนะ โอ้ สุดยอดเลยครู สุดยอดเลยครู
ต้องฝึกสเกลกัน
สเกลกันเลย
เนี่ย นิ้วชี้ต้องอยู่นี่
ครับ
นะ ต้องอยู่นี่ นี่กด D minor
ครับ โอ้ย ซึ่งครูทำแบบเร็วๆ เมื่อกี้ แต่ว่าผมเห็นลักเล่อยู่
อ๋อ ได้
เราลักเล่
จริงๆ ครูจะไม่ค่อยทำให้ใครเห็น
อ๋อ ครับ
เอาเลยนะ
ครับ โอ้ย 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 ทำได้ไง โอ้ย ครู สุดยอดเลยครู โอ้ย โอ้ย ตานี้ผมชอบครู อ๋อ พันเลย พันเลย เศร้าๆ ชอบ สุดยอดเลยครู โอ้ย ครู
ได้ไหมครับ
อันนี้คือสเกลอะไรครับ
สเกลนี้สเกล 5 นิ้วเลยครับ
5 นิ้วเลยโอ้ย
ครับ นี่กีตาร์มีเจ็ดเส้น
มา
แปดเสียง
สุดยอดเลยครู
เสียง
โอ้ยครู โอ้ย
เห็นไหม โอ้ย นี่แบบนี้
นี่ครู โอ้ สุดยอดนะครู ไอ้มันสเกลมันเนี่ย ผมต้องการ ตามมาครูมาหน้าเร็ว
ได้วิชาแล้วนะ นี่การมัด 20,000 20,000 ครับ จะได้ปานนี้ไปเลย
เดี๋ยวครู พอดีผมไม่ว่างนะครู
ไปแล้ว
ผมติดธุระครับ
ธุระอะไรนะ
ไปวิทย์ลูกรักตัวเนี้ย
อ๋อ ไม่เอาเหรอ
เขามาเรียนแล้วนะครับ 20,000
20,000 ครับ
ครับ
ได้ครบหมดเลย
ครบไปเลย
ไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวผมจำไม่ได้เลย เดี๋ยวผมจำไม่ได้
ไม่เอากันแล้ว
ไม่ว่างเลยครับ ไม่ว่างเลยครับ
เอา
ไปแล้วครับครู
ไปแล้ว เลย เลย
ไปแล้วครูครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ
อ๋อ
ครับ ครับ ไปครู ไปเลย ไปเลย ไปเลยครู
กดกล้าช่วยเลย